มึงเป็นอะไร
โอ้ยเหี้ย
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
เอาทองของลูกไป
อะไรของมึง
มึงเป็นอะไรกัน
เอาทองของลูกไปขายวันแล้วพรุ่งนี้จะเอาเงินไปปิดบ้านไงเจ๊ แล้วนี่ก็พิมพ์มาหาตะกี้ว่าเขาสัญญาว่าปีนี้จะเอาทองกลับมาให้ลูก
เติ้ลอีสัตว์อย่าร้อง
เพราะว่า เพราะว่าจะสัญญาอย่างนี้กับหมวยทุกครั้งเวลาถ้ามันมีอะไรสูญเสียไปไง
เดี๋ยวดูดิ
ไหนไปดูดิ
เป็นกับพี่ตูม
คือตอนนี้ผมมีทองอยู่สองก้อนก้อนละห้าบาทที่แบบผมเก็บมาตั้งแต่ตอนที่แบบก็เริ่มตั้งตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่หมวยท้องเลย
มีทองเท่าไหร่นะ
สอง
มีทองสิบบาทถ้าสมมติว่าวันหนึ่งลูกเข้าโรงเรียนก็จะได้เอาทองเนี้ยไปขายส่งลูกเรียนอ่ะ คือตอนนั้นเราคงแบบปลดหนี้ปลดสินได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสร็จปุ๊บมันก็มามีนี่แหละมันต้องไปปิดบ้านที่เราไม่ได้สร้างอย่างเงี้ยหนี้ที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมา
ค่อยเอา
กูบอกเลยนะมึงตัดไปเลยนะพี่คนเนี้ย
มันก็ไม่มีที่จะไปเอาอ่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วนี่เอาทองไปขายใคร
จะไปยืมใคร ผมยังไม่ได้ขายให้ใครตอนนี้ผมไปยืม
ขายร้านทอง
ยืมเงินคนอื่นมาก่อนเพราะว่าจะไปขายตอนนี้มันก็ไม่ทันพรุ่งนี้ผมต้องใช้เงินแล้วไง
ตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสองสามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม
เอาทองมึงมาจำนำกับกูไว้เอาทองมาแล้วเดี๋ยวกูโอนเงินเข้าบัญชีให้มึงสามแสน ไม่ปิดบ้านกัน ไหม ไม่ต้องไปยืมเงินใครกูไม่เอาดอกด้วย ท้องลูกมึง
เออ
ท้องลูกมึงเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้ มีตังค่อยมาคืนกูโอเคไหมมากูต่อที เดี๋ยวกูโอนตังไปให้เลยสามแสนโอเคไหม น้องร้องไม่ต้องเครียดแล้วไม่ต้องไปยืมใครแล้วยืมอะไรเยอะแยะช่างมัน
อ่ะโอนเลย
โอนเลยมาเอาเลขที่บัญชีมา
เอาเข้าบัญชีตัวเองก่อนก็ได้
โหยตัดจะโอนให้มึงสามแสน
<laughs> มีตังค์กันอยู่แค่เนี้ย
ส่งไลน์แมนมาได้ไหมเจ๊
<laughs> วันนี้ที่หน้าตึงๆกันเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนกันหรอ
ไม่อยาก
ใช่
นี่พรุ่งนี้จะไปปิดบ้านเลยคือก็ยังไม่มีตังค์กันเลยเนี่ยนะ แล้วมึงก็กำลังจะขับไปกันแล้วเนี่ยนะ
กะจะแบบ คือจะแบบจะหาให้มันสุดก่อนอะแล้ววันนี้เราก็ทำงานทั้งวันไงก็คิดว่ามันก็คงเป็นทางสุดท้ายแหละก็คือเอาเงินลูกไปอะ
ไปหาเอา
จะโอนให้ละ ไปสามแสน
เดี๋ยวเอาทองมาให้
ไม่ต้องรีบ
หนูกลัวเจ๊ว่าหนูไม่ให้
ไม่ต้อง มึงมึงช่วยกูมึงทำงานให้กูกันมาขนาดนี้ทำงานเกินหน้าที่มาขนาดนี้ เจ๊บอกเลยนะว่าอันเนี้ย เป็นรางวัลที่พวกมึงตั้งใจทำงานให้กูมาตลอด โดยที่ไม่เคยหวังผลตอบแทน โดยที่ไม่เคยบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพวกมึงแต่พวกมึงก็ช่วยกูเต็มที่โดยที่ไม่เคยบ่นสักคำ
ไม่อิดออดใส่กู
ไม่เคยอิดออดไม่เคยมานั่งมีข้อแม้ไม่เคยมีคำถามว่าทำไมหนูต้องทำไม่เคยกูเคยพูดกับพวกมึงว่าถ้ามึงเต็มที่ให้กับกูเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่มึงเดือดร้อนพวกกูไม่มีทางทิ้งมึงเด็ดขาดอันเนี้ยไม่ต้องไปยืมใคร
<laughs>
นี่นะแล้วเดี๋ยวทองค่อยเอามาให้กู เอาเงินไปปิดบ้านไม่ต้องร้อง
เขาว่าเครียดกว่าหนูเยอะมาก
แดกข้าวให้ลง ไปกินได้ยัง
อิ่มแล้วเนี่ย
เออ
กินข้าวซะ
<laughs>